สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน มีใครโชคดีกันมั่ง <laughs> โอ้ยล่างเข้าบนบนเข้าล่างนะโอ้เสียดาย ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยเอาสูตรที่มันเข้ามาก่อน บนได้นี่482มันไปออกด้านหน้าเลยแหม62ไม่ได้แต้ม เข้าไปที่62อยู่แต่ไม่ได้แต้มเอาสูตรนี่แหละเข้าลงก่อนเพราะว่ามันเข้า เยอะเยอะแยะเยอะแยะ อุ้ยล่างนะ99ทำไมมันไม่มา99มันมา00ที่หยังแล้วเนาะ ดูดิ62ไปเป็นบน นี่ก็62ไปเป็นบนโอ้ยเป็นบนหมดเลย ขนาดสรุปก็ยัง ถ้าใครซื้อล่างกันบนบนกันล่าง โอ้ยสรุปเป็นว่ามี4หางเองน่าจะบนมั่งเนาะ แต่ก็ได้อยู่ เพราะว่าเราซื้อหวยเราก็กลับอยู่แล้วเนาะเราก็ คูณกันอยู่แล้วเนาะบนล่างด้วย เน้นที่ล่างเนี่ย79ที่ออก00เลย เฮ้ยไม่มีเลย00ไม่มีสักตัว แต่วันที่62 72ไม่เป็นไรเอาใหม่ตามต่อ สุดล่างเดี๋ยวหาใหม่ บนเข้ามาตลอดแต่ผิดหลักร้อยเหรอ หลักร้อยว่ามันจะมา6อีกได้นี่ เดี๋ยวจะเพิ่ม9อยู่ จะเพิ่มอีก3แต้มอยู่ ได้62เข้าสูตรเดียวได้4สูตร5สูตรเข้าสูตรเดียว นี่ก็มา428นี่แหละ628ถ้าเป็น9เราจะได้โต๊ดนี่ โอ้มันใจ82นี่ไปออก62ได้ยังไง ถ้าตัดนี่ก็ได้เลย62 62โอ้ เอาไหมเอาไหม ไม่เป็นไรเราสู้ใหม่เอาสูตรที่มันเข้าก่อน เดือน11ในบัดนี้เนาะวันที่1นะ เอาบนลงก่อนเนาะเพราะว่าบนมันเข้าล่างไม่เข้าเดี๋ยวหาใหม่ บนที่1บนที่1ประจำวันที่1/11/67เอาสูตรนี่แหละลงก่อน 626เลย662ออก62เหมือนเดิมนี่ จะมีออก65หรืองวดนี้37ครั้งที่1คือ230เราเอาอันนี้คูณกันอันนี้3ครั้ง บวก4คงที่ในตัวนี้ ก็คือ0จังใดก็ได้0บวก4เท่ากับ4บวกไป2แต้มก็คือ6เอาตามสูตรนี้เลยเพราะว่ามันตัวสูตรนี้เข้าอ่ะ นี่0คูณ4อีกเหมือนเดิม0คูณ4เท่ากับ อันนี้คูณเด้อตัวนี้บวก4ช่างไงก็ได้0 5จับคู่ก็คือ4 0 4 5 6 0 6 5หลักร้อยของเราก็จะเปลี่ยนใหม่อยู่ เอาเปลี่ยนใหม่หลักร้อยนี่ก็คือ ตัวนี้2ครั้งนี่1ครั้ง ก็คือ3 7 4 7บวก7เป็น16 6 7 8บวก2บวก2เนาะ6 7 8 9 0เราบวก2บวก2ลงมาที่6 6 6 5 8 6 5 0 6 5มาที่6 5 5 6สูตรนี้มันเข้าอยู่5สูตรเข้า2สูตร5สูตรเข้า2สูตร นี่อีกสูตรหนึ่งสูตรเลขแบบ <coughs> แบบใช้หลักหน่วยทำเนาะ2 3 4เนี่ย6 7 8อันนี้มันก็ออกไว้ที่5 6นี่เนี่ยจับกันจับอย่างนี้ จะจับอย่างนี้เลยอีกสูตรที่มันเข้าอ่ะ จวด <laughs> ขีดเลย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ6 6 5 5 9ครั้งที่1คือ0 5 3เหมือนเดิมใช้ตัวเดียว3 4 12เท่ากับ2บวก4คงที่4 5 6 6บวก2เป็น8 4คูณ3 3คูณ4 3 4 12บวก5เป็น7จับคู่กันก็คือ62 67 82 87เข้ามาที่ตัวนี้ หลักร้อยของเราเหมือนเดิมนี่แหละ5บวก9บวก0เท่ากับ4 4บวก2เป็น6 7 8 9บวก3นี่นี่ <laughs> บวก3เป็น9บวก3เป็น1เลยนี่ เปลี่ยนเป็น1ลืมผิดสูตร จับผิดมาจับ82 482ไปออกหน้าเลย482ไปออกเลขไปออกทางหน้า นี่62มันไม่เข้าไม่มาเลย ก็คือ4 6 2 6 6 2 9 6 2บวก2บวก3ด้วยหลักร้อยบวก2บวก3บวก2บวก3เป็น1เรียบร้อย แม่นหลังหวยออกตลอดเลย สูตรนี้มันเข้าอยู่เด้อ <laughs> สูตรนี้มันก็เข้าอยู่เด้อจ้ะ เข้าด้านหน้าอีกด้วย เข้าด้านหลังอีกด้วย เอ้ย ผิดแต้มเดียวไม่งั้นได้รางวัลที่1นี่ ในบรรทัดนี้ไม่ใช่นี่ ที่จะเอา ก็คือ9 6 2ล่างไปที่00เราไม่ได้ใช้หรอกเราใช้รางวัลที่1 <laughs> ครั้งที่1ใช้ครั้งที่1ในโค1แม่นว่าครั้งที่1อยู่บ่ เดี๋ยวกันเลยครั้งที่หนึ่ง053ใช่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งก็คือ ครั้งที่หนึ่งคือ648 6 4 8 4ครั้ง8บวก8เป็น16 6บวก6เป็น12เท่ากับ2บวก4มาตัวเก่า6 8บวก2เป็น8ทำไมมันมาตัวเก่าอ่ะ8คูณ4 8บวก8เป็น16 6 6เป็น12มาตัวเก่าอ่ะเอา ทำไมคือมาตัวเก่า8 4มึงสูตรคูณกันเด้ออย่ามันผิด8 4ก็32เท่ากับ2อีก7อีกมันจะมาตัวเก่าอีกเหรอโอ้6 2 6 7 8 2 8 7เอามาตัวเก่า ทำไมมันมาตัวเก่าตัวเดิม0 0 6 0 0 6บวก6เป็น12เท่ากับ2บวก2เป็น4บวก3เป็น7หลักร้อยมี7อีก โอ้ย สิมาตัวเก่าบ่เนาะ หลักหน่วยมันมาตัวใด หลักหน่วยก็มา8หลัก10 4 5 8หลักหน่วยมา หลักหน่วยก็มา8เมียมา6โอ้ย มา6 2 6 4 6 8 8 3 8 5 8 8 5มันไม่ได้เลย เอาไป6ไปแล้วเอา8นี่แหละเนาะ จะมา2อีกไหม หลักหน่วยมา3มา5 85 จับให้สองหางด้วยจ้า 287 487 782 พอดีสามหาง จับสามคู่นี่แหละ จับเยอะมันก็เปลืองตังค์ ไปที่ 82 82 ตามมาสามงวดเลยดิ งวดนี้ยังติด 82 อีก <laughs> เดี๋ยวไป 82 กับ 87 62 มันออกไปแล้ว สามหาง จัดไป ดูเลขมันจะมาตัวใด 3 4 5 6 7 8 9 0 82 มันไม่มี 2 87 38 49 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ผิดถูกขออภัย ดูคำเตือน เอา FC แคปไว้ แคปไว้ แคปไว้ลุ้นว่ามันจะเข้าไม่เข้า <laughs> 38 39 48 49 แต่มันไม่มี หรือเปลี่ยนตัวเลขวะ เปลี่ยนไม่ได้ตามสูตร คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า